ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ กิจกรรมบ้านอรุณช่วง ทานข้าวนอกบ้านตอนนี้ไม่ได้ทานข้าวครับผมกำลังอยู่สถานที่แห่งหนึ่งคือร้านสองพี่น้องเป็นสถานที่จัดจำหน่ายขายส่งผลิตภัณฑ์อุปโภค ทั้งหมดเลยนะในเมืองขอนแก่นเราสามารถจะหาซื้อวัตถุดิบในการปรุงอาหารเจอาหารมังสวิรัติได้ผมอยากจะแนะนำสถานที่นี้มากนะครับเพราะสถานที่นี้มีอาหารครบทุกอย่างในการนำไปผลิตอาหารเจอาหารมังสวิรัติอาหารธรรมชาติทุกอย่างเลยนะครับและวันนี้ที่เดินทางมาที่นี่ได้ก็เช่นเดิมฮะสปอนเซอร์นี้ครับ ผลิตภัณฑ์บ้านอรุณน้ำพริกเผาเจสูตรความสุขคนทั่วโลกขาดเขาไม่ได้เลยนะครับเพราะเขาสปอนเซอร์ให้เราสามารถแนะนำอาหารเจทั่วประเทศได้แต่รายละเอียดของร้านนี้จะเป็นอย่างไรตามผมมานะครับเดี๋ยวพบกับคุณสมชายนะครับเดินมาพบกับคุณสมชายเลย สวัสดีครับพี่สมชายสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
ครับพี่สมชายครับร้านนี้ตั้งอยู่ที่ไหนครับ
อ๋อตั้งอยู่ซอยหน้าเมืองยี่สิบห้าครับผมหลัง อาตึกคอมครับผม
ข้างจากตึกคอมของของจังหวัดขอนแก่นใช่ไหมฮะ
ใช่ครับขอนแก่นครับ
ร้านนี้เปิดกันกี่โมงครับ
หกโมงถึงหกโมงเย็นครับหกโมงเช้าถึงหกโมง
หกโมงเช้าถึงหกโมงเย็นเป็นร้านจำหน่ายขายส่ง
ตรงครับ
ใช่ไหมฮะมีอาหารธรรมชาติอาหารเจทุกอย่างวัตถุดิบทุกอย่างในการปรุงอาหารเลย
ใช่ครับผม
ดังนั้นเราสามารถบริการในรอบๆของเอ่อเขตอีสานนี้จังหวัดใกล้เคียงของขอนแก่นได้หมดเลยใช่ไหมฮะ
ได้หมดเลยครับผม
ทีนี้มีอาหารจำพวกไหนหรือว่าวัตถุดิบจำพวกไหนพี่สมชายพาเราไปดูหน่อยได้ไหมครับ
ครับผม
ครับเราตามกันไปดูนะครับ ครับแล้วตอนนี้เราอยู่ในโซนของเอ่อ วัตถุดิบในการผลิตอาหารพี่สมชายครับมีอะไรบ้างที่สามารถขายส่งได้ในเขตอีสานนี่ฮะมีหลายๆผลิตภัณฑ์
ก็มีอะไรผลิตภัณฑ์มีพวกปลาร้าเจ
มีทั้ง ปลาร้าเจ
กะปิเจ
กะปิเจ เต้าหู้ยี้เจฝั่งนี้ก็เป็น
เต้าหู้ยี้ครับผมฟองเต้าหู้ครับ
ฟองเต้าหู้นะฮะอันนี้เรียกอะไรอ่ะ
เต้าหู้ เต้าหู้โบครับ
เอาเต้าหู้โบนะครับยังมีน้ำยาคู
โบครับผม เครื่องดื่ม
วีฟิตวีฟิตนี่เจ้าของนี่นับถือกันเคยสนับสนุนเรานะฮะว่างๆจะไปขอคำแนะนำขอแรงสนับสนุนจากวีฟิตอีกนะครับครับผมต่อมาก็ผลิตภัณฑ์ของวีฟิตนะฮะเยอะแยะเลยแล้วก็ยังเห็ดหอมสาหร่าย
มีเห็ดหอมสาหร่าย เห็ดหูหนูขาวครับผม
เห็ดหูหนูขาวที่นี่ เป็นศูนย์ค้าส่งที่ใหญ่มากเลยนะครับส่วนนี้เป็นน้ำมันมะพร้าวน้ำมันรำมะพร้าวเหมือนกันนะฮะ
ครับ
โอเคพวกซอสซอสต่างๆนะฮะด้านด้านล่างนี้คืออะไรฮะ
พริกแกงครับพริกแกงเจครับผม
เป็นพริกแกงที่นี่ก็จำหน่ายนะฮะ
ครับผม
โดยเฉพาะรู้สึกว่าเห็ดหอมที่นี่จะมีจำนวนเยอะมากเลยนะฮะ
ครับ
โอเคมาดูด้านนี้ ยังมีผมเห็นตู้แช่นี่จะเป็นอะไรส่วนใหญ่ฮะตู้แช่
อาหารเจครับอาหารเจสดครับผม
เป็นอาหารเจเป็นอาหารสดก็มีใช่ไหมฮะ
สำเร็จครับครับผมมีครับ
โอ้ที่นี่ครบทุกอย่างอ๋อแม้กระทั่งขาเห็ดหอมก็มีใช่ไหมฮะ
ปลาเห็ดหอม ครับ
ขาเห็ดหอมแล้วขยับมานี่ ก็เป็นอะไรเอ่ยเต้าเจี้ยว
เจียว
น้ำมันงา
มันงา
นะฮะ
แคบหมูเจ
แคบหมูเจก็มีจำหน่ายนะฮะ
ครับผม
เอ่อซีอิ๊วเอ่ย เอ่อซอสมะเขือเทศซอสอะไรนะซอสบ๊วย
บวยครับผม
อ่าซอสบ๊วย
ซอสพริก
ซอสพริกก็มีจำหน่ายแม้กระทั่งทางด้านนี้นะครับก็เป็น
น้ำพริก
น้ำพริกที่ทำสดๆนะฮะเลยมาข้างหน้า ก็เป็นหัวบุใช่ไหมอันนี้
หัวปลูกครับ
หัวบุกเนาะแล้วก็ ก็เรียกกันนะปลาหมึกเจเนาะ
ปลาหมึกเจครับผม
แล้วก็โอ้และนี่นี่คุณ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 
คุณคุณ
ดูคุ้นจังเลยต้องขอบพระคุณมากนะครับสำหรับร้านสองพี่น้องเจ๊ง้อที่
อ่ะ
เปิดโอกาสให้เราได้สามารถมาแนะนำผลิตภัณฑ์ดีๆให้กับชาวรังสิตนะฮะไอ้ไม่ใช่ชาวรังสิตบ้านผมอยู่รังสิต
ครับ
ชาวขอนแก่นอันนี้ไม่ใช่มุกนะอันนี้เผลอจริงๆนะครับ
ครับผม
ครับผมและขอขอบคุณมากๆนะครับกับโอกาสดีๆเช่นนี้นะฮะ หากท่านอยู่ใกล้กับขอนแก่นจังหวัดห่างออกไปเล็กๆน้อยๆไม่เป็นไรโทรสั่งมาโทรสั่งได้ที่เบอร์อะไรครับ
ศูนย์แปดหกหกสี่ศูนย์ห้าห้าสี่เจ็ด
อีกครั้งครับ
ศูนย์แปดหกหกสี่ศูนย์ห้าห้าสี่เจ็ดครับ
ยินดีแพ็คแล้วก็ส่งให้
ครับอีแพ็คส่งให้ครับ
ใช่ไหมฮะ ผมรู้สึกว่าทางเจ๊ง้อเองอะเนาะทางร้านสองพี่น้อง เอ่อไม่ใช่ค้าขายแบบวัตถุนิยม แต่เป็นคุณธรรมนิยม
ครับ
ผมได้รับฟังคำชื่นชมทางเจ้าของร้านมามากมายและผมดูเหมือนว่าจะได้รับคำชื่นชมกับทางเจ้าของร้านนี้นะฮะที่นี่ดูเหมือนเป็นร้านค้าส่งเป็นเชิงพาณิชย์เรียกว่าวัตถุนิยมแต่ความเป็นจริงพอสัมผัสเข้าไปใกล้ๆแล้วเนี่ยทางเจ๊ง้อเองหรือเจ้าของร้านเนี่ย ท่านค่อนข้างจะมีคุณธรรมนิยม
ครับ
ค้าขายในลักษณะมีเชิงคุณธรรมค่อนข้างสูง
ครับผม
เพราะว่าผมได้รับคำเชิญ คำชมมาจากร้านค้าเล็กๆหลายเจ้าร้านอาหารเจหลายๆเจ้าก็ชมเจง้อมาประมาณนี้ว่าร้านนี้ขายส่งด้วยคุณธรรมใช้คุณธรรมนิยมไม่ใช้วัตถุนิยมเลย
ครับ ครับ ครับผม
นะครับดังนั้นขอเชิญชวนนะครับทุกท่านให้โอกาสตัวท่านเองให้โอกาสของชีวิตของท่านนะฮะถ้าอยากจะค้าขายเจมีวัตถุดิบที่ในการปรุงอาหาร ที่ประหยัดแล้วก็ราคายุติธรรมแวะมาที่นี่เลยครับร้านสองพี่น้อง
พี่น้อง
มาไม่ถูกเบอร์โทรสอบถามอีกครั้งหนึ่งครับ
ศูนย์แปดหกหกสี่ศูนย์ห้าห้าสี่เจ็ด
ครับแล้วเราจะแนะนำสถานที่ต่างๆทั่วประเทศติดตามเรานะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อไม่พลาดโอกาสของคลิปใหม่ๆที่แนะนำท่านวันนี้ กิจกรรมบ้านอรุณช่วงแนะนำร้านขายส่งขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับสวัสดีคร
สวัสดีครับ ครับสวัสดีคัรับผม
บ